สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมารีวิวเป็นสกุชี่นะคะล็อตใหม่นะคะ หรือว่าของที่มีในร้านนะคะ จะให้ดูเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะคะ อันนี้นะคะจะเป็น ไอ ดี ไลน์ นะคะ แอท คิว เอ็กซ์ เจ แปดหนึ่งแปดหนึ่ง จี นะคะ ส่วนค่าส่งค่ะ ลบสามสิบนะคะ ems หกสิบนะคะ รับโอนกสิกรแล้วก็บริษัทรับตู้บุญเติมด้วยนะคะ ตามนี้เลยเนาะส่วนอันนี้นะคะจะเป็นชื่อ ไอ จี นะคะ ชื่อ Beau shop Kpop นะคะ ฝาก follow ไอ จี กันด้วยนะคะ จะเป็นลงรูปสินค้าใหม่นะคะ พร้อมราคาเนาะเป็นรูปตัวอย่างนะคะคร่าวๆประมาณนี้เลย ก็ถ้าใครเห็นในคลิปนะคะ ไม่ชัดเจนเนาะก็สามารถไปดูใน ไอ จี ได้นะคะ ส่วนในคลิปที่แล้วค่ะ เราได้แจกเป็นตัวกล่องสุ่มนะคะ เป็นตัวกล่องนี้เลยนะคะ นี่นะคะจะประมาณนี้เลยนะ จะเป็นสกุชชี่หมดเลยนะคะ ทุกชิ้นเลยนะ ก็ในครั้งที่แล้วนะคะ เราได้แจกเป็นเซตนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าในคลิปนี้นะคะ ใครจะได้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ คนที่ได้นะคะ ชื่อ Channel ตามนี้เลยค่ะ ก็นะคะสามารถนะคะมารับได้ตาม ไอ ดี ไลน์ ของทางร้านเลยนะคะ นี่นะ ประมาณนี้เลย ก็อย่าลืมมารับของกันด้วยนะคะ แคปชื่อบัญชีช่องมาด้วยนะคะ ส่วนในคลิปนี้ค่ะของรางวัลนะคะ ในคลิปนี้นะคะ จะเป็นตัวสกุชชี่นะคะ นี่นะ เป็นของ Sunny Squishy นะคะ เป็นตัวนกฮูกเนาะ ตัวนี้เลยค่ะ ตัวสกุชชี่ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะ ตัวนี้แพ็กเกจมันก็จะยับยับหน่อยนะคะ นี่นะ ประมาณนี้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นของแจกเนาะ ก็กติกานะคะตามเดิมเลยค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ กด subscribe นะคะ กด follow ใน ไอ จี นะคะ แล้วก็คอมเมนต์นะคะ คนละหนึ่งคอมเมนต์นะคะ อะไรก็ได้นะคะ ที่ใต้คลิปนี้นะคะ หรือว่าเฉพาะคลิปนี้นะคะ ตามนี้เลยค่ะ ก็อย่าลืมนะคะทำตามกติกากันด้วยนะคะ คอมเมนต์กันด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมนะคะชวนเพื่อนนะคะ มาร่วมเล่นตามกิจกรรมกันด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูของขายกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่แบบแรกกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นกิฟต์หนีบผมนะคะ นี่นะจะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแบบขนาดใหญ่เนาะ ก็ตัวนี้นะคะจะมีลายคร่าวๆนะคะ ตามนี้เลยค่ะ ลายแรกนะคะ จะเป็นลายนี้เนาะ แล้วก็มีเป็นลายนี้ค่ะ เป็นลายนี้เลยนะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะคร่าวๆนะ แล้วก็จะมีเป็นแครอทค่ะ ตัวนี้นะคะ ราคา สี่สิบห้า บาทนะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังนะ ประมาณนี้เลยค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นแมสนะคะ นี่นะ ตัวนี้นะคะแมสจะเป็นสีดำนะคะ ต้องบอกก่อนเนาะอันนี้เป็นสีดำนะคะ ตัวแพ็กเกจค่ะ มันจะเป็นแบบนี้เลยนะ ตัวนี้นะคะ ราคาแผ่นละ สิบ บาทค่ะ ซองหนึ่งก็มีแผ่นหนึ่งเนาะ ประมาณนี้เลยนะคะ แผ่นละ สิบ บาทนะ ก็จะเป็นแมสสีดำประมาณนี้เลยนะคะ ส่วนเดี๋ยวเรามาเริ่มดูสกุชชี่กันเลยค่ะ เริ่มกันที่แบบแรกนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นมินินะคะ ชิ้นละ ห้า บาทนะ นี่นะคะมินินะคะ ตัวอย่างคร่าวๆเลย อันนี้ก็จะมีเป็นตัวนี้ค่ะ เป็นเห็ดนะ อันนี้ชิ้นละ ห้า บาทนะคะ ตัวนี้ก็มีเข้ามาเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็จะมีเป็นกระต่ายนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ จะมีเป็นฮะเก๋านะคะ นี่นะคะ เนื้อนิ่ม slow นะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัวเต้าหู้นะคะ จะเป็นเต้าหู้หน้าแบบนี้เลยนะ คืออันนี้มันจะมีมาหลายหน้าเลยนะคะ คร่าวๆนะคะ จะเป็นประมาณนี้เลย จะเป็นเต้าหู้แบบนี้เลยนะคะ เป็นสีขาวเนาะ ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละห้าบาทนะคะ ตัวนี้ขนาดไซส์แบบนี้นะ อันนี้ไม่ได้ชิ้นมินิเลยนะคะ พวกนี้นะ ชิ้นใหญ่เหมือนกันนะคะ แล้วก็เนื้อดีมากเลยนะ แนะนำนะคะ แล้วก็จะมีเป็นกล้วยด้วยค่ะ ตัวนี้ก็เป็นมินิชิ้นละห้าบาทเหมือนกันนะคะ ชิ้นใหญ่อยู่เหมือนกันนะ ประมาณนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลย ตัวนี้ชิ้นละห้าบาทนะคะ มีข้าวตามนี้เลยนะ ต่อมาเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเค้กนะคะ นี่นะ ตัวนี้ก็ขนาดประมาณนี้เลยค่ะ เท่ามือเลยนะ จะมีเป็นแพ็กเกจนะคะ นี้ก็จะเป็นสกุชชี่นะคะ จะเป็นแพ็กเกจแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ เป็นแบบประมาณนี้เลยนะ ก็ตัวนี้นะคะ สีคร่าวๆเลยค่ะ จะมีมาสามสีค่ะ จะมีเป็นสีเขียวสีฟ้านะคะ แล้วก็สีเหลืองนะ ตัวนี้มีเข้ามาไม่เยอะนะคะ ตัวนี้ เนื้อดีทุกชิ้นเลยค่ะ อันนี้จะเป็นเค้กนะคะ เป็นเค้กสตรอเบอรี่แบบนี้เลยเนาะ ก็สามารถเลือกสีได้นะคะ ตัวนี้ ราคาชิ้นละสิบสองบาทค่ะ เนื้อดีนะคะ นี่นะ เนื้อนิ่ม slow ค่ะ มาพร้อมแพ็กเกจนะ ส่วนแบบต่อมาค่ะ จะเป็นแพ็กเกจแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ขายใบละสามบาทนะ คือจะเป็นแพ็กเกจเป็นแบบถุงซิปล็อกแบบนี้เลยนะ สามารถเก็บสกุชชี่ได้นะคะ จะประมาณนี้เลยนะ นี่นะคะ ใบละสามบาทนะ ส่วนแบบต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวยูนิคอร์นนะคะ นี่นะ อันนี้ก็มีเข้ามาเยอะเหมือนกันค่ะ ต่อมาค่ะนี้นะคะ จะเป็นยูนิคอร์นเนาะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ราคาชิ้นละสิบสองบาทนะคะ ก็สีแรกนะคะ จะเป็นสีนี้เลยนะ มีเข้ามาไม่เยอะแล้วนะคะ เนื้อดีมากนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะจะเป็นแบบไซส์ medium เลยนะ อันนี้คือจะเป็นสีม่วงค่ะ มีเป็นสีรุ้งสีม่วงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีรุ้งเหมือนกัน อันนี้จะเป็นแนวกาแล็กซี่นะ นี่เป็นสีรุ้งนะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัวนี้ค่ะ เป็นสีส้มนะ จะเป็นลายผีเสื้อแบบนี้เลย เนื้อดีนะคะ มีกลิ่นหอมด้วยค่ะ ราคาสิบสองบาทนะคะ นี่คือคุ้มมากเลยนะ ชิ้นขนาดไซส์ medium เลยนะคะ เนื้อดีด้วยค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นโดนัทนะคะ เป็นโดนัทมิกกี้เนาะ ตัวนี้จะเป็นไอโมจินะคะ จะมีมาทั้งหมดสามสีค่ะ สามสีตัวนี้ก็จะมีเป็นสีเหลือง สีส้ม สีชมพูนะคะ ตามนี้เลย เนื้อดีนะคะนี่นะ แล้วก็ตัวสกุชชี่นะคะ จะเป็นออกสีมุกๆแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ มีกลิ่นหอมด้วย ตัวนี้ราคาชิ้นละสิบสองบาทค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นโดเรมอนนะคะนี่นะ ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละสิบสองบาทเหมือนกันนะคะ นี่นะ พวกนี้สิบสองบาทหมดเลยนะคะ จะมีเป็นโดเรมอนนะคะ จะมีเป็นสีแดง สีฟ้า แล้วก็สีเหลืองค่ะ เนื้อดีนะคะ เนื้อนิ่ม slow ทุกชิ้นเลยนะคะ เป็นเนื้อสกุชชี่นะ ตัวนี้ มีมาทั้งหมดสามสีตามนี้เลยนะ มีเข้ามาไม่เยอะแล้วนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นเฟรนช์ฟรายนะคะ เนื้อดีนะคะแล้วก็เป็นเนื้อสกุชชี่ด้วยนะ ตัวนี้ก็จะมีสี อันนี้มีเป็นสีส้มนะคะ เป็นสีฟ้านะ นี่นะ แล้วก็จะมีเป็นสีเขียวค่ะ เป็นสีแดงนะคะ จะเป็นแบบนี้นะ เป็นเนื้อสกุชชี่นะคะ แล้วก็มีเป็นสีม่วงค่ะ เนื้อนิ่ม slow นะคะ ตัวนี้ราคาชิ้นละสิบบาท ตัวนี้นะคะจะเป็นลูกบอล แอล แอล นะคะ จะมีเป็นสีนี้ค่ะ มีเป็นสีนี้ลายนี้นะ นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็จะมีเป็นตัวสีฟ้าค่ะ เป็นตัวสีส้มแบบนี้เนาะ แล้วก็จะมีเป็นสีเหลืองตัวนี้ค่ะ อันนี้เป็นเนื้อสกุชชี่นะคะ จะเป็นบอล แอล แอล นะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ ราคาตัวนี้ชิ้นละสิบบาทนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นแมวยูนิคอร์นนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่เนาะ ตัวนี้นะคะมีมาสองสีค่ะ คือจะเป็นสีส้มแล้วก็สีเหลืองนะคะ นี่นะ มีเข้ามาเยอะเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ เป็นแมวยูนิคอร์นแบบนี้เลย ตัวนี้ราคาชิ้นละสิบบาทนะคะ ขนาดใหญ่ คือพวกราคาชิ้นละสิบบาทเนี่ยคือขนาดใหญ่เหมือนกันนะคะ ขนาดใหญ่เท่าไซส์ medium เลยนะ นี่นะคะ slow มากๆเลยนะ อันนี้นะคะจะเป็นแมวนะคะ นี่นะ ตัวนี้จะมีสองแบบค่ะ นี่นะ จะมีเป็นแบบนั่งแล้วก็แบบยืนนะ แล้วก็มีสองสีนะคะ คือจะเป็นแมวสีเหลืองนะคะนะคะ แล้วก็จะมีแมวสีเทาค่ะ เนื้อนิ่ม slow นะคะ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้เลย นี่นะ ขนาดก็ใหญ่เหมือนกันนะคะ แล้วก็อันนี้ราคาชิ้นละสิบบาทค่ะ ส่วนตัวนี้ค่ะก็จะเป็นกระต่ายนะคะ นี่นะคะ นี่นะ จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ตัวนี้ราคาชิ้นละสิบบาทนะคะ จะเป็นกระต่ายนะคะ นี่นะ มงกุฎจะเป็นสีทองแบบนี้เลย เป็นกระต่ายมงกุฎนะ แบบต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นฮอทดอกนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือจะเป็นหน้าแบบอิโมจินะคะ น่ารักมากเลยนะตัวนี้ ก็ลายหน้าคร่าวๆนะคะ จะมีตามนี้เลย นี่นะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ น่ารักมากเลยนะตัวนี้ เนื้อดีด้วยค่ะ จะเป็นแบบนี้เลยนะ ตัวนี้เป็นตัวอย่างนะคะคร่าวๆนะ นี่นะคะ ตัวนี้ราคาชิ้นละสิบบาทนะ ส่วนแบบต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวเจ้าหญิงนะ เจ้าหญิงอันนี้ก็จะมีลายตามนี้เลยนะคะ แรกๆค่ะจะเป็นลายนี้เลย แล้วก็จะมีเป็นลายนี้นะคะ นี่นะ จะเป็นสามลายนี้เลยนะคะ เนื้อนิ่ม slow นะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เนื้อดีมากเลยนะ แล้วก็อันนี้คือจะมีกลิ่นหอมนะคะ หอมมากๆเลยตัวนี้แนะนำนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะ จะมีทั้งหมดสี่ตัวค่ะ จะกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ จะมีมาทั้งหมดสี่ลายตามนี้เลยนะ ราคาชิ้นละสิบบาทนะคะ คืออันนี้ก็ชิ้นใหญ่เหมือนกันนะ เท่าไซส์มีเดียมเลยนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นแก้วเบียร์นะ จะเนื้อนิ่ม slow แบบนี้เลยนะคะ จะประมาณนี้เลย ตัวนี้นะคะ ราคาชิ้นละสิบบาทนะคะ นี่นะขนาดก็ไซส์ใหญ่มากเลยนะ อันนี้คือเป็นแก้วเบียร์ค่ะ อันนี้คือ texture เหมือนจริงมากเลยนะ แล้วก็ข้างล่างนะคะ จะเป็นสีเงินแบบนี้เลยนะ อันนี้คือเนื้อสกุชชี่เลยนะคะ ชิ้นใหญ่นะคะ จัมโบ้ด้วยนะ ตัวนี้ราคาชิ้นละสิบบาทค่ะ ส่วนแบบต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นพิซซ่านะคะ นี่นะ ตัวนี้นะคะจะมีเป็นสีส้มนะคะ แล้วก็เป็นสีชมพูนะคะ เนื้อมันก็นิ่ม slow นะคะ เนื้อนิ่มมากๆเลยนะคะ นี่นะ แล้วก็มีความ slow ด้วยค่ะ มีกลิ่นหอมด้วย ตัวนี้มีสองสีนะคะ ชิ้นละสิบบาทค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นไอติมนะคะ จะมีมาสามสีเลยค่ะ ก็ตัวนี้นะคะจะมีเป็นสีส้มค่ะ สีม่วง แล้วก็เป็นสีฟ้านะคะ จะเป็นหน้าอีโมจิแบบนี้เลยนะคะ เนื้อสกุชชี่นะคะ จะเป็นแบบนี้เลย นี่นะคะ เนื้อดีนะคะ เนื้อนิ่ม slow นะคะ นี่นะ ราคาตัวนี้ชิ้นละสิบบาทค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นหัวโดเรมอนนะคะ นี่นะ จะออกเป็นสีมุกด้วยนะคะ จะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้เลยนะ อันนี้เหมือนจริงมากเลยนะคะ ตัวนี้ราคาชิ้นละสิบบาทค่ะ นี่นะคะ แบบนี้เลยนะ อันนี้มีเข้ามาเยอะเหมือนกันนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นหัวใจนะคะ เป็นหัวใจ แอล แอล นะคะ นี่นะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้ด้วยค่ะ เนื้อนิ่ม slow นะคะ ราคาชิ้นละสิบบาทเนาะ แล้วก็จะมีเป็นดาว แอล แอล นะคะ จะเป็นลายนี้เลยนะ ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละสิบบาทเหมือนกันค่ะ นี่นะ อันนี้นะคะจะเป็นเบคอนนะคะ เนื้อดีมากเลยนะคะ เนื้อนิ่ม slow มากเลยนะ ตัวนี้ เนื้อจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ราคาตัวนี้ชิ้นละสิบบาทนะคะ จะเป็นเบคอนนะคะ น่ารักมากเลยนะ แล้วก็จะมีเป็นถั่วนะคะ จะเป็นแบบนี้เลย มีสองสีนะคะ คือจะเป็นสีเหลืองแล้วก็จะเป็นสีแดงแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ สีสดมากเลยนะ ตัวนี้ราคาชิ้นละสิบบาทค่ะ แล้วก็เนื้อดีด้วยนะ ส่วนแบบต่อมานะคะ จะเป็นไอติมนะคะ นี่นะ จะเป็นหน้าแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นไอติมช็อกโกแลตแบบนี้เลย เนื้อดีค่ะ มีกลิ่นหอมด้วยนะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เหลือมาเยอะแล้วนะ น่ารักมากเลยนะคะ เนื้อจะดีมากเลยนะ เป็นเนื้อสกุชชี่เลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นคัพเค้กนะคะ นี่น่าจะเป็นคัพเค้กแบบนี้เลย ตัวนี้ก็เหลือมาเยอะเหมือนกันค่ะ น่ารักเหมือนกันนะ ตัวนี้จะเป็นแบบหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ น่ารักมากเลยนะ เป็นคัพเค้กแบบนี้เลย ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละสิบบาทค่ะ นี่นะ ขนาดประมาณนี้เนาะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้นะ ลูกเท่าไซส์ medium เลยนะคะ มีกลิ่นหอมนะคะ ตัวนี้หอมมากๆเลยนะ เนื้อดีค่ะ นิ่ม slow นะคะ ตัวนี้ราคาชิ้นละสิบบาทค่ะ นี่นะ เหลือมาเยอะแล้วนะคะ ตัวนี้ อันนี้นะคะจะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ นี่นะ จะเป็นสีแดงแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้ราคาชิ้นละสิบบาทนะคะ เนื้อดีด้วยนะ ตัวนี้นะคะจะเป็นลูกเจี๊ยบนะคะนี่นะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ จะนิ่มนะคะ ตัวนี้นิ่มมากเลยนะ แล้วก็มีความ slow ด้วยนะ ตัวนี้ราคาชิ้นละสิบบาท แบบต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นเด็กในห่วงยางนะ จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นสกุชี่นะ นี่นะ เนื้อจะดีมากเลยนะคะ เนื้อนิ่ม slow นะคะ อันนี้ก็ขนาดประมาณไซส์ medium เลยนะ ตัวนี้นะคะก็จะมีลายคร่าวค่ะ ตามนี้เลยนะคะ นี่จะเป็นลายแรกเนาะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เนื้อนิ่ม slow นะ แล้วก็มีเป็นลายนี้นะคะ เป็นแบบนี้เลยนะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้ค่ะ น่ารักมากเลยนะ ตัวนี้ราคาชิ้นละสิบบาทนะคะ จะเป็นเด็กในห่วงยางแบบนี้เลย น่ารักมากเลยนะ แบบต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น บอลแอนิมอลนะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะออกเป็นสีมุกๆนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะ เนื้อนิ่ม slow มากเลยนะคะ ตัวนี้เป็นสีฟ้านะคะ สีฟ้าอ่อนนะ ตัวนี้ราคาชิ้นละสิบบาทนะคะ จะเป็นแมวแบบนี้เนาะ ต่อมานะคะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัว แอล แอล นะคะ นี่นะจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เนื้อนิ่ม slow มากเลยนะ ตัวนี้ ราคาอันนี้ชิ้นละสิบบาทนะคะ ก็ลายแรกเลยนะคะ จะเป็นลายนี้นะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้ค่ะ มีเป็นลายนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นสามลายนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นลายนี้เลยนะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้นะคะ เนื้อนิ่ม slow มากเลยนะ ราคาตัวนี้ก็ชิ้นละสิบบาทนะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นตัว แอล แอล นะคะ แบบต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวขนมปังนะคะ นี่นะ อันนี้จะเป็นปังเนยนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะ ตัวนี้นะคะกลิ่นหอมหอมมากๆเลยนะ ตัวนี้ แล้วก็อันนี้นะคะ จะเนื้อนะคะ จะนิ่มมากๆเลยนะ มีความ slow อยู่นะ จะเป็นขนมปังราดซอสแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้ราคาชิ้นละสิบบาทนะคะ ตัวนี้คือไซส์ใหญ่นะคะ อันนี้คือเท่ากับไซส์ medium เลยนะ มีเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ส่วนแบบต่อมานะคะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวกระต่ายนะคะ จะมีมาสองสีค่ะ นี่นะคะ จะเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็จะเป็นสีขาวแบบนี้เนาะ เนื้อนิ่ม slow นะคะ จะเป็นกระต่ายนะคะ มีมาสองสีตามนี้เลยค่ะ ราคาตัวนี้ก็ชิ้นละสิบบาทนะคะ อันนี้นะคะ จะเป็นพวกอเวนเจอร์นะคะ ก็ลายคร่าวๆค่ะ จะมีลายตามนี้เลยนะ เนื้อนิ่มนะคะ แบบนี้เลย ประมาณนี้เลยนะคะ จะมีตามนี้เลยนะ ราคาตัวนี้นะคะ ชิ้นละสิบบาทค่ะ จะมีมาทั้งหมดห้าลายตามนี้ เอ่อ หกลายนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลย ราคาชิ้นละสิบบาทเนาะ ส่วนแบบต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวมิกกี้เมาส์นะคะ จะมีสองสีนะ จะเป็นมิกกี้เมาส์นะ นี่นะคะ คือตัวนี้นะคะ มันจะออกเป็นสีมุกๆนะ จะเป็นสีมุกแบบนี้เลย สีสวยมากเลยนะคะตัวนี้ ชิ้นละสิบบาทนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นเฟรนช์ฟรายนะคะ ตัวนี้ราคาชิ้นละสิบบาทเหมือนกันค่ะ จะเป็นเฟรนช์ฟรายนะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อมันเงานะคะ ไม่ใช่เนื้อสกุชี่เนาะ ตัวนี้จะเป็นแบบก็คือเนื้อสกุชี่นะคะ จะเป็นแบบมันเงาแบบนี้เนาะ ก็ตัวนี้นะคะ ราคาชิ้นละสิบบาทนะคะ เนื้อดีมากนะ ส่วนแบบต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นครัวซองนะคะ นี่นะคะจะเป็นแบบนี้เลย นี่นะคะ ตัวนี้นะราคาชิ้นละสิบบาทค่ะ เนื้อดีมากเลยนะคะ ตัวนี้ ชิ้นละสิบบาทค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวหัวใจนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะ เนื้อจะนิ่มมากเลยนะคะ แล้วก็มีความสโลว์ด้วยนะ ราคาชิ้นละสิบบาทเหมือนกันค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นเป็ดนะคะ นี่นะจะเป็นเป็ดสีขาวแบบนี้เลย อันนี้ก็คือเนื้อออกมุกเหมือนกันนะคะ นี่นะ มันจะเป็นประมาณนี้เลยนะ ตัวนี้ราคาชิ้นละสิบบาทค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นไอติมนะคะ เป็นไอติมหมาเฟนนะคะ จะเป็นแบบนี้เลย จะเป็นสีรุ้งแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ราคาชิ้นละสิบบาทค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นไอติมนะ นี่นะคะจะเป็นไอติมดิฟนะคะ อันนี้ก็จะมีสีคร่าวๆตามนี้เลยนะ อันนี้คือเหลือมาเยอะแล้วนะคะ มีสีตามนี้เลยนะ ราคาตัวนี้ก็ชิ้นละสิบบาทค่ะ แล้วก็จะมีเป็นคัพเค้กนะคะ นี่นะจะเป็นแบบนี้นะ เป็นคัพเค้กใส่ลุงแบบนี้เนาะ ก็ตัวนี้นะคะ ราคาชิ้นละสิบบาทเหมือนกัน ตัวนี้มีเข้ามาเยอะมากเลยนะ ขายดีมากเลยนะคะ ตัวนี้นะ ราคาชิ้นละสิบบาทค่ะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะจะเป็นขนมปังนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ เนื้อนิ่มนะคะ แล้วก็สโลว์ด้วยนะ ตัวนี้ราคาชิ้นละสิบบาทค่ะ ตัวนี้นิ่มมากเลยนะ แบบต่อมานะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวผลไม้นะ ตัวนี้นะคะก็จะมีเป็นแตงโมนะคะ นี่นะ เราก็จะมีเป็นมะเขือเทศนะคะ มีเป็นส้มแล้วก็เลมอนนะ นี่นะคะ เนื้อดีมากเลยนะคะ เนื้อนิ่มสโลว์ค่ะ ราคาชิ้นละยี่สิบบาทนะคะ ไซส์ใหญ่มากเลยนะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ส่วนแบบต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวผลไม้ครึ่งลูกนะ ตัวนี้ชิ้นละยี่สิบบาทนะคะ มีแพ็กเกจนะคะ จะเป็นนี่นะคะ จะเป็นแบบ I love Squishy แบบนี้เนาะ จะเป็นแพ็กเกจแบบนี้ให้นะคะ ก็ลายคร่าวๆนะคะ จะมีตามนี้เลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้ค่ะ ประมาณนี้เลยนะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้นะคะ ประมาณนี้เลยนะ คือพวกนี้จะเป็นผลไม้ครึ่งลูกหมดเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบเนื้อดีเลยนะคะ จะเป็นเนื้อมันเงานะคะ เป็นเนื้อสกุชชี่เลยนะ ราคาตัวนี้ก็ชิ้นละยี่สิบบาทค่ะ จะเป็นแบบนี้เลย ส่วนแบบต่อมาค่ะ จะเป็นแบบราคาชิ้นละยี่สิบห้าบาทนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวกล้วยนะคะ นี่นะ เนื้อนิ่ม slow นะคะ ลายเส้นข้างหลังก็จะมีให้นะคะ เขียนว่าซาคิแลนด์นะคะ นี่นะจะเนื้อดีมากเลยนะคะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ ยี่สิบห้า บาทค่ะ ส่วนแบบต่อมาตัวนี้เป็นผลไม้นะคะ เป็นตัวการ์ตูนนะคะ จะเป็นแบบนี้เลย ก็นี่ค่ะ ราคาชิ้นละ ยี่สิบห้า บาท มีเป็นวัวกาแล็กซี่ด้วยนะ ราคาเท่ากันหมดเลยนะคะ นี่นะ เราก็จะมีเป็นเพนกวินค่ะ อันนี้ก็คือมีเข้ามาเยอะเหมือนกันนะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวแก้วกาแฟนะคะ เป็นของ แอล แอล นะ จะมีเป็นลายนี้นะคะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นนางเงือกนะคะ จะมีสองแบบค่ะ เป็นแบบยืนแล้วก็แบบนั่งนะ แล้วก็จะมีเป็นวัวนะคะ จะเป็นสีเหลืองแบบนี้เลย โทษทีเนาะ จะเป็นตัวยูนิคอร์นนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ แล้วก็แก้วกาแฟนะคะ มีเป็นลายนี้ด้วยนะ ของ แอล แอล นะคะ มีลายนี้ด้วย ส่วนแบบต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวแฮมเบอร์เกอร์นะคะ เป็นตัวการ์ตูนแฮมเบอร์เกอร์แบบนี้เลย ตัวนี้ก็สีนะคะ มีสองสีตามนี้เนาะ แล้วก็จะมีเป็นนี่เลยค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นหอยนะคะ ตัวนี้นะคะจะออกเป็นสีมุกด้วยนะ แล้วก็สีนะคะจะออกเป็นสีรุ้งนะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เนื้อดีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ราคาชิ้นละยี่สิบห้าบาทค่ะ ชิ้นละยี่สิบห้าบาทก็จะมีเป็นตัวนี้ด้วยค่ะ นี่นะ ตัวนี้จะเป็นตัว แอล แอล นะคะ จะเป็นแบบขนาดใหญ่นะ ตัวนี้เหลือแค่ชิ้นเดียวแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นไอติมโดนกัดค่ะ ยี่สิบห้าบาทนะคะ แล้วก็จะมีเป็นยูนิคอร์นนะคะ มาทั้งหมดสามสีตามนี้เลย นี่นะ ราคาตัวนี้ชิ้นละ ยี่สิบห้า บาทนะคะ เป็นแบบชิ้นขนาดใหญ่เลยนะ ใหญ่เท่ามือเลยนะคะ ประมาณนี้เลย ส่วนแบบต่อมาค่ะจะเป็นไอติมนะคะ ตัวนี้เป็นไอติมห้าสีนะคะ เป็นไอติมแบบนี้เลย ไอติมโคนเนาะ ก็สีแรกค่ะจะเป็นสีนี้เลยนะ จะมีเป็นส้มค่ะ มีเป็นสตรอเบอรี่นะคะ มีเป็นบลูเบอรี่ แล้วก็จะมีเป็นแบบเป็นสีฟ้านะคะ แล้วก็นี่ค่ะจะเป็นช็อกโกแลตนะคะ มีตามนี้เลยนะ ชิ้นละยี่สิบห้าบาท แล้วก็จะมีเป็นเค้กกุหลาบค่ะ ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละยี่สิบห้าบาทนะคะ ตัวนี้ทั้งเนื้อดีนะคะ แล้วก็ขายดีมากด้วยนะ เนื้อคือจะเป็นเนื้อสกุชชี่เลยนะคะ เนื้อดีมากเลยค่ะ นี่นะ ประมาณนี้เลยนะคะ ราคาชิ้นละยี่สิบห้าบาทค่ะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะจะเป็นตัวคุมะนะคะ เป็นคุมะถือแฮมเบอร์เกอร์แบบนี้เลยนะ ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละยี่สิบห้าบาทเหมือนกัน เนื้อดีค่ะ แบบต่อมาค่ะจะเป็นแบบราคาชิ้นละสามสิบห้าบาทนะคะ เริ่มกันที่แบบแรกนะ ตัวนี้นะคะจะเป็นหมีแพนด้านะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะ ชิ้นใหญ่มากเลยนะคะ ใหญ่กว่าไซส์จัมโบ้อีกนะ นี่นะคะ ราคาชิ้นละสามสิบห้าบาทเองนะ ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะคะ อันนี้บางชิ้นนะคะจะมีตำหนินะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ จะเป็นแบบต่างๆเลยเนาะ หรือว่าการกดทับนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ แต่ตัวนี้เนื้อดีมากเลยนะคะ เอาไปบีบเล่นกันได้เนาะ ตัวนี้ราคาชิ้นละสามสิบห้าบาทนะคะ เนื้อดีมากเลยค่ะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะ จะเป็นน้องหมานะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ก็เนื้อดีเหมือนกัน นี่นะคะ ชิ้นใหญ่ไซส์จัมโบ้นะ ตัวนี้ราคาชิ้นละสามสิบห้าบาทค่ะ เนื้อดีเหมือนกันนะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะ จะเป็นไอติมยูนิคอร์นนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะ เป็นสีน้ำเงินแบบนี้เลยค่ะ ราคาชิ้นละสามสิบห้าบาท แล้วก็นี้นะคะ จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ จะอยู่ในแพ็กเกจแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ ข้างล่างนะคะ จะมีเป็นสกรีนตามนี้เลยนะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ เนื้อดีนะคะ เนื้อนิ่มด้วยนะคะ นิ่มแล้วก็ slow นะ ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวคิตตี้นะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะ ตัวนี้มีมาเป็นสีม่วงค่ะ ประมาณนี้เลย ตัวนี้ราคาชิ้นละสามสิบห้าบาทค่ะ แบบต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นแกะนะคะ จะเป็นแบบนี้เลย จะมีมาสองสีค่ะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ จะมีเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็จะมีเป็นสีขาวนะคะ ตัวนี้ราคาชิ้นละสามสิบห้าบาทนะ ตัวนี้ไซส์จัมโบ้เลยนะคะ นี่นะคะ ประมาณมือเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ เป็นเค้กนะคะ นี่นะ จะเป็นเค้กคล้ายๆยูนิคอร์นแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นไอติมด้านบนเนาะ ก็ตัวนี้นะคะ ราคาชิ้นละสามสิบห้าบาทนะคะ นี่นะ สีสวยมากเลยนะคะ จะเป็นแบบสีพาสเทลแบบนี้เลยนะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะ คือจะเป็นเค้กสตรอเบอรี่นะคะ เป็นแบบไซส์จัมโบ้นะ ตัวนี้จะมีมาสองสีค่ะ จะมีเป็นสีฟ้านะคะ คือเนื้อดีมากเลยนะคะ เนื้อนิ่ม slow มากเลยนะตัวนี้ ประมาณนี้เลยค่ะ ราคาชิ้นละสามสิบห้าบาทนะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวป๊อปคอร์นนะคะ นี่นะคะ เนื้อดีมากเลยนะ ตัวนี้ ราคานี้ก็ชิ้นละสามสิบห้าบาทค่ะ กลิ่นหอมมากๆเลยนะ ตัวนี้ใช้จัมโบ้มากเลยนะคะ ตามนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นพายเบอร์รี่นะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะ เนื้อนิ่ม slow มากเลยนะคะ ตัวนี้ราคาชิ้นละสามสิบห้าบาทค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเค้ก rainbow นะคะ นี่นะงานดีมากเลยนะคะ ตัวนี้ เนื้อนิ่ม slow มากเลยค่ะ ข้างบนนะคะ จะเป็นท็อปปิ้งด้านบนเนาะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ส่วนแบบต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแกะนะคะ จะมีมาสองสีค่ะ จะมีเป็นสีรุ้งนะคะ แล้วก็จะเป็นสีกาแล็กซี่เนาะ เนื้อดีนะคะ นิ่มมากๆเลยนะ แล้วก็ slow ด้วยค่ะ สามสิบห้าบาทนะคะ ตัวนี้ชิ้นใหญ่มากเลยนะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัวคัพเค้กค่ะ ตัวนี้นะคะมีกลิ่นหอมด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้คือเนื้อดีมากเลยค่ะ จะเป็นเนื้อสกุชชี่นะคะ เนื้อนิ่ม slow มากเลยนะ นี่นะคะ จะเป็นคัพเค้กแบบนี้เลย ตัวนี้ราคาชิ้นละสามสิบห้าบาท แล้วก็จะเป็นไอติมฟูแบบนี้นะคะ จะเป็นไอติมโคนแบบนี้เลยนะ ตัวนี้จะเป็นสีกาแล็กซี่แบบนี้เลย ตัวนี้ราคาชิ้นละสามสิบห้าบาท ตัวนี้ค่ะจะเป็นแมวนะคะ นี่นะ เป็นแมวกาแล็กซี่แบบนี้เลยนะ เนื้อดีด้วยนะคะ ราคาชิ้นละสามสิบห้าบาทนะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นหมีนะคะ นี่นะ ตัวนี้นะคะ มีเข้ามาเยอะด้วยนะ แล้วก็เนื้อดีมากๆเลยนะคะ แนะนำนะตัวนี้ราคาชิ้นละสามสิบห้าบาทค่ะ แล้วก็อันนี้ค่ะจะเป็นกระรอกนะคะ เป็นสีพาสเทลแบบนี้เลย นี่นะคะ เนื้อดีมากเลยนะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ราคาชิ้นละสามสิบห้าบาทนะคะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะจะเป็นปลาดาวนะคะ ตัวนี้ อันนี้คือสีออกมุกๆนะคะ สีสวยด้วยนะ ไล่สีสวยมากเลยค่ะ ตัวนี้ราคาชิ้นละสามสิบห้าบาท แล้วก็แบบต่อมาค่ะจะเป็นไอติมนะคะ เป็นไอติมโคนสองชั้นนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ น่ารักมากเลยนะ แล้วก็ไล่สีสวยด้วยค่ะ จะเป็นแบบนี้เลยนะ เนื้อดีด้วยนะคะ ราคาชิ้นละสามสิบห้าบาทนะ สกุชชี่นะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะ ก็อันนี้นะคะ จะเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะคะ ภายในร้านนะคะ สามารถซัก สามารถนะคะ ทักสอบถามกันได้นะคะ ประมาณนี้เลยเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมร่วมเล่นตามกิจกรรมกันด้วยนะคะ